สวัสดีครับตอนนี้ช่องเอโปนะครับแล้วก็กลับมาอยู่ในเกม ARBS กันเลยนะซึ่งก็บอกเลยว่าคราวนี้นะครับนะมีการอัปเดตตัวละครใหม่นะครับซึ่งก็คือพี่แบคิโรซอรัสสัตว์ไดโนเสาร์กินพืชที่คอยาวที่สุดนะครับนะซึ่งก็ไม่รู้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็มัวนิดหน่อยนะครับนะแต่ก็บอกเลยว่ามันตัวโคตรใหญ่นะครับนะแล้วตอนนี้ก็มีราคา หนึ่งร้อยหกสิบ เลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวมันเนี่ยเปรียบเทียบกับ จ่าฝูงสมัยก่อนของอ่าสัตว์กินพืชเนี่ยก็คือเฟดดี้ของเรานะครับหรือเทอริโนออราโซลัสอะไรก็ไม่รู้นะครับนะเออนะครับดูดิดูตัวดิคือแบบ โอ้โหนะครับนะคนละไซส์กันเลยอ่ะเนี่ยดูสัตว์กินเนื้อดูนะครับนะเออ T-rex นะครับปึ๊บนี่โอ้โห ต่างกันลึกลับนะครับนะซึ่งอันนี้มันมีราคา อ่าราคาหนึ่งร้อยหกสิบนะครับนะเป็นตัวที่ unit ที่สูงที่สุดในสัตว์กินพืชนะครับนะตอนนี้นะตอนนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าโอ้แล้วก็ลืมไปนะครับตอนนี้นะครับมีการเปลี่ยน skin ของสไปโนซอรัสนะครับนะซึ่งไม่รู้อาจจะเปลี่ยนนานแล้วก็ได้แต่ผมเพิ่งมาเห็นนะครับนะก็คือนี่ครับนะฝูงสไปโนซอรัสนะครับมีสามสีจากตอนแรกจะมีแค่สีเดียวนะครับตอนนี้มีสาม skin สีเนื้อสามสีเลยนะครับนะมีสีแดงน้ำเงินแล้วก็อันนี้นะครับออกดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดุร้ายขึ้นนะครับนะเออดูดิมันเก็บรายละเอียดตาดูครับดูตามนี่ตามเล็กขึ้นปากแหลมมีเก็บ detail ตรงเนื้อสีผิวนะครับนะดูดิน่ากลัวมากเลยนะครับนะเออซึ่งคราวที่แล้วยังไม่มีอย่างนี้นะครับนะตอนนี้ผมเห็นนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่ากับการเล่นไบคิโลซอรัสแล้วก็ skin นิดหน่อยนะครับนะเผื่อเปลี่ยนตัวความสามารถของสไปโนซอรัสด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปดูไบคิโลซอรัสกันเลยดีกว่านะครับไป อ่ะสำหรับตัวแรกนะครับผมอยากให้มันเจอกับนี่นะครับนะไวเบิร์นก่อนเลยนะครับหรือว่ามังกรอุ้ยมันจิกหัวมันจิกหัวแบคิโรซอรัสกูโอ้โหแบคิโรซอรัสบอกโอ้ มึงจิกหัวกูทำไมกูเป็นสัตว์กินพืชโอ้ยเอาเอาเอา แบคิโรซอรัสห้าขาเฮ้ยทำไมไม่ใช้คอยาวจิกหัวมันเล่าเฮ้ยเฮ้ยมีคอยาวซะเปล่าโดนเขาจิกเล่นไวเบิร์นบอกฮ่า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 แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า
อู้ฉันโดนจิกหัวเออแกตายถึงแม้ฉันเป็นสัตว์กินพืชอะเนาะฉันจะไม่มีเขี้ยวอะไรเหมือนแกแต่ฉันก็เฮ้อกลัวซะที่ไหนล่ะบินมาเลยไอ้หนูฉันจะกัดแกรอบ
นี้ฮ่าฮ่านี่แน่เออจะไปกับโดนมาฮ่าฮ่าเดี๋ยวฉันสวนแกอีกทีนึงแหมกระโดนกระโดนคราวนี้แหละนี่แน่เป็นไง
โอ้โหทำไมเรายังพลาดอยู่
โอ้ผมว่าตายแน่นอนเลยว่ะเปิดมาต้องตายแน่นอนเลยว่ะเพราะไอ้นี่มันสงสัยมันน่าจะเป็นการตีระยะแบบนี้ครับนะมันน่าจะเป็นการตีระยะแบบพื้นนะครับนะ ตีแบบอ้าวเอาไปไหนวะเอ้าลงไปด้านล่างแล้วเว้ยเฮ้ยลงไปด้านล่างแล้วเอาเอาเอาเข้าทางเข้าทางบินที่ต่ำเอาเอาเกิดอะไรขึ้นนะครับดูดิต้นไม้สูงขนาดนี้นะครับยังเห็นคอมันเลยนะครับจากระยะไกลแหม่นะครับนะ โอเคสำหรับอ่าอันนี้เอาเป็นว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยมันใช้อะไรสักอย่างนะครับนะ มันใช้อะไรอย่างพุ่งอ่ะนะครับนะเอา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 ไปอยู่อะไรเราไปอยู่อะไรด้านใต้เราสวยแล้วมึงสวยแล้วไวเบิร์นไวเบิร์นมึงโดนมึงโดนแน่ดูซิมันจะทำอะไรได้นะครับตอนนี้มันอยู่ด้านพื้นแล้วอ่าไวเบิร์นจิกเอ้ยโอ้โหนะครับมันมันมันกระทืบเท้านะครับนะทีเดียว ตายไวเวิร์นตายเลยนะครับนะไวเวิร์นบอกกูจิ้มหัวมันมาตั้งนานยังไม่ตายแต่แบคิโลซอรัสครั้งเดียวตายนะครับ เฮ้ย เอาละครับเราก็คงหนีไม่พ้นพี่โต สี่จุดศูนย์ นะครับซึ่งบอกเอ้ยทำไมตัวมันดูสวยๆขึ้นวะนะครับนะดูเหมือนมีกล้ามมีหนังชัดเจนขึ้นนะสวยขึ้นนะเนี่ยดูไปดูมาเนี่ยนะครับเอาละพี่โต สี่จุดศูนย์ จัดมาเลยพี่นี่โอ้โหหรือว่ามนุษย์ยักษ์ของเรานะครับโอ้โหซึ่งมันผลักนะครับตะกี้ฮึบอย่าเออเออเออเอาดิฉันไปเรียนมวยมาแล้วเออสีมาสันโอ้โหมันผลักนะครับเฮ้ยเอาดิมันนี่มันผลักเว้ยอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันฉันจะไปกินพืชบ้านฉันเอออ่ะอ่ะฉันไม่ปล่อยแกหรอกเออเออกูเริ่มเจ็บแล้วโอเคโอเคโอเคกูปล่อยมึงก็ได้โอ้ฉันไม่ปล่อยแกแล้วฉันโกรธโอ้ อ่ะงั้นได้งั้นได้เจอกูแน่เออจับปากเออโอ้โห ตายนะครับนะเฮ้ยแมคคิโรซอรัสโหดซาดนะครับ อ่ะงั้นเอาสามตัวเลยนะครับนะพี่โตร่างกระทิงนะครับแล้วก็นี่นะครับนะ ไบกอนเอ้ยไม่ใช่นะครับกอก้อนนะครับนะแล้วก็นี่หมาป่านะครับนะเอาดูซิจะสู้มันได้หรือเปล่านะครับเออเอาเอาจากการมาเลยพวกนี่โอ้โหนะจิ้มไปจิ้มไปเออตายแล้วเออกอก้อนบอกเออเอายังไม่ตายเว้ยเออเออโอ้โหแต่พี่โตบอกกูตายแล้วโอ้โหนะครับมันโหดมากเอาละตอนนี้นะครับโอ้โหหมาป่าใช้การพุ่งกระโดดกัดนะครับใช้พลังเอ้ยกัดมันโอ้โหหนังมันหนาเท่าช้างเลยนะผมบอกไว้ก่อนนี่นี่อาจจะหนากว่าช้างโอ้โหเอออ่ะอ่ะอ่ะอย่าทำฉันอย่าทำฉันโอ้โหนะครับนะถึงว่า ถึงว่าสัตว์ตัวแบบนี้กลัวมันนะครับเวลามันวิ่งหนีนะครับนะเออเพราะว่ามันจะเหยียบด้วยตีนของมันอันเบ้อเริ่มนะครับกับศัตรูได้สบายๆนะครับแบนขี้แตกเลย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับนี่พี่โตเหียกนะครับแล้วก็คู่หูนะครับที่เพิ่งถูกอัปเดตมานะครับก็คือไททันโอโบอาของเราในหน้าตาน่ากลัวนะครับนะเอาละจ้าน่าจะฉกมันแล้วก็เก็บมันไปกินอยู่ที่ท้องแหละเอาเลยจัดการมันอึ๊บโอ้โหกระทืบโอ้โหกระทืบทีเดียววะนี่กระทืบเอาดิโอ้โหนะครับสงสัยตีนมันหนักมากนี่กระทืบนะครับไอเหียกบอกอ่ะฮะอ่ะฮะอ๋อโอ้อยู่ใต้ตีนมันพอดีเลยอ๋อจะรอดไม่ได้เออเอ้ยไอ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 โบอามึงรีบฆ่ามันเร็วเอองับงับโอ้โหไททันโบอาบอกกูยังอ้าปากกัดขาไม่ได้เต็มๆเลยนะครับนะโอ้โหซึ่งก็บอกเลยว่าแบคิโรโซบอกอือในจริงก็รุมฉันให้ได้สิเอาตัวเหียกตายแล้วเว้ยเอาละเว้ยเออไททันโอโบอาบอกเออฉันกัดมันบ่เข้าเลยเออโอ้โหมันเป็นสัตว์กินพืชที่โคตร นี่เนี่ยกระทืบนะครับนะเออกระทืบ ทุ่มเนาะกระทืบเออไอ้งูนี่มันแกจะกัดขาจะไปไหนฉันกัดนี่กับไม่โดนแล้ว อือฮ่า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 เรียบร้อยนะครับตายสอง อ่ะเอาละผมว่ามันต้องเจอกับหน่วยรบคอมมานโดของผมแหละนะซึ่งก็บอกเลยว่ากับโทนี่สแตงนะครับเอาจัดการมัน เนี่ยโอ้โห missile นะครับผมว่าเอามันอยู่ว่ะนะครับนะสองตัวนี้ก็ถือโอ้โห โอ้โหหัวแปะระวังแล้วผมว่าโอ้เอาละโทนี่สแตงกูโอ้โหเฮ้ย missile นายยังสู้มันไม่ได้เหรอโอ้โหตาย missile ตัวเองอีกแล้วเฮ้ยเอ้า ไอ้นี่ตายตามนะครับแต่ปรากฏว่านะครับมันขึ้น you you lost นะครับนะซึ่งหมายความว่าเอ่อ ผมเอ่อไอแบคิโรซอรัสชนะนะครับเพราะมันอยู่ทีมสอง เอาละผมต้องจ้างนักเลงนะครับค่าหัวคนละห้าสิบบาทเพื่อไปทุบไอแบคิโรซอรัสนะดูซิจะสู้ได้หรือเปล่าอู้พวกเราไม่เคยเห็นโอ้โหพวกเราไม่เคยเห็นไดโนเสาร์เลยว่ะลุมฟันมันเออเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินเนื้อไดโนเสาร์กันนะพวกเราคือยากุซ่ายากุซ่ากินของสดอยู่แล้วพอฆ่ามันตายเสร็จใช่ไหมพวกเราก็จะเอาเนื้อมันไปกินหั่นแบบสดๆไปเลยเออโอ้โหดูมันกระทืบทีเดียวดิงาบโอ้โหโอ้โหตายตายมึงตายมึงต้องโดนเหยียบบ้างโอ้โหนะครับนะนะครับโอ้โหมันมีอาวุธที่ขาหน้านะครับสองขามันดูดิตุ้มโอ้โหเอาเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ยนะครับนะนี่หูตาฉันไม่ต้องมองอะไรเลยก็ได้เนาะเออฉันก็ทืบไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วก็โดนพวกแกเองอะเนาะ อึบโอ้โหโดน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 ไอ้นี่ยังอยู่ใต้ท้องนี่เนี่ยเรียบร้อยตาย This is Spartan พวกเราจะไปรบมันโอ้โหนะครับสู้กับไดโนเสาร์มึงโคตรบ้าเลยโอ้โหนะครับนะไดโนเสาร์โอ้โหสปาร์ตันแม็กปิวแล้วสามตัวเออโอ้ฟันมาเลยสปาร์ตันนี่ผมบอกเลยว่าฟันแรงมากเลยนะครับนะฟุกฟุกไอแบคิโรซอรัสเนี่ยอาจจะตายก่อนนี่เนี่ยเป็นไงล่ะอ่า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 นี่เนี่ยโอ้โหทุ่มสองหัวโร้นโชว์เลยนะครับนะเออโอ้โหเสียงดังฟังชัด ตายสปาร์ตันกูตาย เอาครับต่อมาพวกเอ็มอัพคนป่านะครับบอกเลยว่าวันนี้พวกเราจะมาล่า ไดโนเสาร์กันยิงไปนี่แน่ฮ่าฮ่าแทนที่มึงจะเก็บไว้เลี้ยงเพื่อเอาไปทดลองสืบต่อนะครับนะเห็นอะไรแม่งยิงไปหมดเลยนะครับนะไม่สงสัยเลยมันมาจากไหนกันนะครับนะเออมันมีตัวเดียวบนโลกเลยนะประเด็นนะมันยังจะหาได้กินอีกอุ้ย เอ้าไม่คิดมันจะตายเร็วขนาดนี้เอ้าโดนธนูฆ่าตายนะครับ ผมเอามันเยอะเกินไปอ่ะนะครับนะมันโกงไอ้แบคคิโลซอรัสอ่ะ เอ็มอัพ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 โอเคไป เอาครับต่อมารวมแก๊งคิงคองชลประทานนะครับซึ่งบอกได้ว่าเราจะฆ่ามันจะฆ่านี่พวกเราคือเออฝูงที่ตอนนี้เหนือที่สุดแล้วไม่มีฝูงอะไรสู้กับเราได้โอ้โหนะครับนะซึ่งบอกเลยไอ้ปาขี้บอกนี่ฉันปาขี้ช่วยนายไปต้องห่วงนะเออโอ้โหดูมันทุบนี่แน่โอ้โดนพวกตัวเองด้วยนะครับนะไม่ได้ช่วยทำอะไรแถมยังทำเพื่อนตายนะครับตอนนี้โอ้นะครับแบคิโรซอรัสนะฉันจะใช้พลังกระทืบเท้าใส่แกแหละโอ้โหนะครับนะผมเอามันเยอะมากเลยนะเนี่ยนะครับฝั่งตรงข้ามซึ่งบอกแล้ว security บ้างกล้ามตายแล้วนะครับตอนนี้นี่แน่เหลือแต่ทุ่มนะครับนะไอเอ็กเมนเอ้ยไม่ใช่บูฟรีนนี่เนี่ยตายตายแล้วมึงเอาปาขี้บอกกูฆ่าตัวเองตายดีกว่าเอออ้าวกูยังไม่ตายชิบหายแล้วเออฆ่าตัวเองเสือกไม่ตายโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับก่อนเทพเจ้ากล้วยเน่านะครับซึ่งบอกเลยว่าพี่เขามีค้อนที่นี่ทรงพลังนี่เนี่ยโยนเข้าไปครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามโอ้โหโอ้โหกูเจ็บนะเว้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งนะครับนะพี่กอบอกเออนี่แน่เออโอ้โห ครั้งที่สามกูโดนตายเลยนะครับเรียบร้อย ไปหวันเลยนะครับนะพี่กอผม เอาละครับมันเจอแล้วถึงเวลาแล้วครับกับเออลูกศิษย์ข่อยของผมนะครับนะไปไอ้ลูกพ่อกอริลลายักษ์ในตอนนี้นายโหดที่สุดในเกมอยู่แล้วนี่นะโอ้โหต่อยไปหมัดหนึ่งนะครับนะนี่หมัดสองเอาเด้เฮ้ยแกแกนี่นะจะมาเก่งอะไรขนาดนั้นโอ้โหโดนโอ้โหโอ้โหโอ้โหพลังหน้าขาหน้าแกนี่สุดยอดนะนี่เนี่ยเจอหัวหมงจะได้เป็นไงนี่แน่เฮ้อเฮ้อไหนมาสู้กับฉันสินี่จะเจอแค่ไหนล่ะเฮ้อมองหน้าก็ไม่มองด้วย
ก็กูอยู่สูงอะมันจะให้กูมองยังไง
โอ้กูไม่สนหรอกฉันไม่สนหรอกนี่หัวโหมงไปหัวโมงอีกดอกไป
เอออย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน
นี่เนี่ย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 นี่สอนไม่จำสอนไม่จำสอนไม่จำนี่เนี่ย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 นี่เรียบร้อยนอนไปซะไอ้หนู
อ่าไม่นอนกูไม่นอนเออโอ้โหคอกูตกแล้วนะเฟ้ย
เออโอ้โหฉันเป็นแค่สัตว์
กินพืชน่ะ
โอ้ฉันไม่สนหรอกนี่แกแกเป็นเด็กใหม่แกต้องโดนสอนบักนี่แน่นี่แน่ทำไมมันอึดจังเลยวะโอ้โอ้เริ่มเหนื่อยแล้วเว้ย
เออเอาโอ้มันผลักกูเออมามันจะ
นี่แน่โอ้โห
เออเอาสิเอาสิมันไม่ตายสักทีวะเออ
นี่เป็นไง
เอา
เออก็นึกว่าแพ้นะครับนะโอเคนะครับตอนนี้นะครับนะลูกศิษย์คอยของผมได้ทำ หน้าที่อันลูกรักของเราโอเคนายพันสุดยอดมากไอ้ลูกศิษย์
เอาละครับลองโดนให้มันเจอแมงมุมดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับแมงมุม ฉันจะดูดแกนี่เนี่ยแกจะอึดขนาดไหนแต่แกก็ต้องตายสามชั้นจะมีสามตัวเลยนะเฟ้ยอ่ะดูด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 เออโอ้โหล้มป่วยแล้วชิบหายแล้วแบคิโลซอรัสติดเชื้อเออเป็นเอดแล้วเฮ้ยโอ้โห เออโอ้โหตายนะครับผมไม่ได้ใส่อะไรให้มันเลยนะผมไม่ได้อัปเกรดอะไรให้มันเลยนะครับนะเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วตัวอึดขนาดไหนอ่ะโดนไอ้นี่เจอพิษไปเนี่ยเรียบร้อยนะครับนะ โอ้นะครับแค่สามตัวแล้วเนี่ย เอาละถึงเวลาถึงไอพี่เหม่งกับปะของเราแล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าฉันจะเอาหัวชนแกให้ตายไปเลยถึงแกจะตัวใหญ่ขนาดไหนก็ตามนี่เหี้ยมึงไม่พุ่งมาเอามึงไปไหนของมึงมาเอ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 านี่เนี่ยเรียบร้อย ปิดชีพโอ้โหโดนอีกทีหนึ่งเป็นไง ตายสิครับโดนอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยได้ข่าวว่าพี่เป็นหัวหน้าพวกเราแล้วเหรอตอนนี้เฮ้ยพี่ชื่ออะไรแบคิโลซอรัสใช่ไหมมาเจอกับผมสักหน่อยเฮ้อบังอาจมาหยามพี่เฟรดดี้เราได้
อ่าฮะโอ้กูโดนผลักครั้งเดียวกูตายเลยโอ้โหนะครับเรียบร้อย เฮ้ยแกทำอะไรเพื่อนฉันแกโดนอย่า คิดว่าเป็นหัวหน้ามาใหม่แล้วเก่งนึกเหรอโอ้โหโดน อึ๊บโอ้โหขอสองครั้งไม่เป็นไรหรอกเว้ยฮ่าจังชิวๆอ่ะฮ่าฮ่าอ้าว อ่ะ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 ครั้งที่สามครั้งที่สามเริ่มเจ็บแล้วกูเริ่มเจ็บแล้วพี่โอ้โหโอ้ผมเข้าใจแล้วทำไมพี่ถึงเป็นหัวหน้าพวกเราโอ้พี่พี่โอ้โหโอ้ปล่อยผมเถอะปล่อยผมเถอะผมลุกไม่ไหวแล้วโอ้โหตาย ตาย บักลังสีกันมากกูตาย เอาครับต่อมาต้องมาเจอกับแองคิโลซอรัสซึ่งก็บอกเลยว่า
ฉันไม่อยากพูดอะไรมากนะโดนทีเดียวแกก็น่าจะตายนะเอาละเออ มึงหรือมันตายอุ้ยเอาไว้กับฟาดโดนฟาดมันได้โดนพวกถ้าฟาดโดนเออเอาโอ้ยกระดองทะลุอะไรนะครับนะกระทืบทีเดียวโอ้โหให้กูรุกเถอะนะครับนะโอ้ พี่แองคิโรซอรัสไม่มีได้โอกาสได้จะฟาดเลยนะครับนะเลยตายก่อนเพราะถ้าที่จริงถ้าฟาดครั้งเดียวก็น่าจะตายเหมือนกันแหละนะครับ
เอาเถอะฉันจะสู้เพื่อหัวหน้าเฟดดี้ของฉันเออแกตายแน่ฮ่าฮ่าไอหัวหน้าใหม่อีนี่ฉันจะไม่ยอมรับแกนอกจากแกจะสู้ฉันได้นะเออเออนี่ฉันมีความสามารถด้วยนะเออจะบอกให้นี่นี่นี่หางสะบัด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 
หางสะบัดหางสะบัดเอาหางสะบัดเอาหางสะบัด ตายไปละมึงหางสะบัดอยู่นั่นแหละ
ในที่สุดเราก็ได้เจอกันสักทีนะ
นี่แหละครับนะหัวหน้ามาแล้วครับหัวหน้ากับหัวหน้าหัวหน้าเก่ากับหัวหน้าใหม่นะครับนี่คือศึกล้างตาระหว่างเฟดดี้โอ้โหเฟดดี้ครับพยายามจะกระโชกขึ้นไปนะครับเพื่อจะไปทำกระเป๋านะครับนะ
เออแกตัวใหม่ใช่ไหมอืมแกจะเป็นหัวหน้าฉันแกต้องซ่าฆ่าฉันให้ได้ก่อนนี่เนี่ยจิ้มเข้าไปอะจิ้มเข้าไปอะจิ้มอะจิ้มก็กูจะจับมึงไปทำกระเป๋าถ้ากูฆ่ามึงได้นะเออ
โอ้โหผลักหน้าอกกูเลยเหรอโอ้โหตายนะครับนะเฟดดี้แพ้นะครับนี่ผู้ครองอาณาจักรคนใหม่ในสัตว์กินพืชไดโนเสาร์นะครับ
แบคิโลซอรัสวู้ฮู้
เอาละผมว่าต้องได้กระปองออกไปข้ามแล้วแหละ
วุบไปเลย T-rex
โอ้โห เอาละครับตอนนี้ศึกกระปอบนะครับนะกระปอบก็ได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะสู้กับแบคิโรซอรัสแบคิโรซอรัส
โอ้มาเลยฉันอยากโดนฆ่า
โอ้โห เออตาย
เออเออบูบูบูชารีนายต้องสู้มันให้ได้
สู้ได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่เพื่อนมึงตายหมดแล้วนะอ้าวเหรอโอเคไม่รู้เหมือนกัน กูจะหนีดีไหมเนี่ยเออนะไม่เป็นไรเพื่อนตายเราก็ต้องตายใช่ไหมโอ้โหดอกนี้โอ้โหดอกนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหแกแกแกฆ่าอะไรเพื่อนฉันซูเปอร์ชารี เออ เวียจริงๆเอาละต่อมาต้องมาเจอกับสัตว์กินเนื้อแหละไอ้แบคิโรซอรัสตัวนี้ดูซิมันจะเจ๋งสักแค่ไหนสามตัวรวยไปเลยนี่
ฮ่าไปเลยอ่าคาโนทอรัสบอกว่าโอ้ฉันคือสัตว์ที่น่ากลัวที่สุด
โอ้โหโดนเหยียบโอ้โหโดนเหยียบนอนเลยคาโนโอ้โหโดนกระทืบซ้ำอีกคาโนซอรัสแกแกต้องแข็งใจไว้โอ้โห โอ้แต่ต้องสู้มันให้ได้นะรุ่นพี่ T-rex โอ้โหคาโนซอรัสกูตายแล้วรุ่นพี่ T-rex อย่าอย่าอย่าให้มันเหยียบกูบอกอย่าให้มันเหยียบอย่าให้มันเหยียบถ้าเหยียบมึงตายถ้าเหยียบมึงตายกูบอกเลยกระทืบทีเดียวครั้งเดียวมึงปิดชีพโอ้โหไปไหนของมันวะนะขอโทษด้วยนะครับการเรื่องกล้องของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ smooth เพราะว่ามันเคลื่อนที่เรื่อยๆอ่ะนะครับนะผมต้องหันไปให้เห็นนะครับเวลาต่อสู้กันเนี่ยนี่อ่ะอ่ะไอ้นี่ฉกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันชอบหมุนเหวี่ยงเนี่ยนะครับนะเอออ่ะจัดการมันโอ้จะห้าไอ้เผือกมึงโดนกูแน่อ้าวใครตาย เอา ชนะนะครับนะชนะสัตว์กินพืชสามตัวเลยนะครับ เอาละเอาละต่อไปเลยแล้วกัน เอาละถึงเวลาที่ต้องเจอกับสไปโนซอรัสแล้วเดี๋ยวฉันคือซอมบี้อัปเกรดที่มี skin เนื้อใหม่เออดูน่ากลัวขึ้นไหม
โอ้ฉันไม่รู้หรอกว่าแก skin ก่อนๆเป็นยังไงเพราะฉันเพิ่งมาเหมือนกัน
ฮ่าฮ่างั้นแกก็เรียบรับเล็บซะแล้วแหละฮ่าฮ่าเพราะฉันน่ะเก่งโอ้โหจะเตะอย่างนี้ดิโอ้โหจะเตะอย่างนี้ดิกูเจ็บโอ้โหอย่าเตะอย่างนี้โอ้แกแกกัดฉันใช่ไหมโอ้โหโอ้แกแกอย่าผลักฉันสิเอ้ยกูจะได้กัดขามึงเนี่ยอืมคาบละคาบละอืมวันนี้โอ้ยเนื้อแกมันแฮมเบอร์เกอร์เลยว่ะเอ้ยกัดยากซะจริงๆเลยเนื้อแกมันช้างเลยนะ
อู้ฉันเน่ะหนากว่าช้างเยอะนะครับ
โอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะตอนนี้โอ้ยขากูจะเหยียบขาอย่าเหยียบขาโอ้โอ้ยตายเฮ้ยสมบูรณ์ตอนละตายเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเว้ยเฮ้ยนะครับโอ้โหนี่แหละเหมาะเป็นหัวหน้าสัตว์กินพืชที่สุดแล้ว
เฮ้ยแกบังอาจทำอะไรข้าคือหัวหน้าสัตว์กินพืชขอแนะนำตัวตอนนี้เลย
เอาละกัดเลยแล้วกัดไม่พูดแป้งนะโอ้โหโดนผลักออก
ฮู้แกผลักฉันเหรอแกผลักฉันเหรอนี่เอาโอ้ยผลักอีกแล้วเออเออ
เออฆ่ามันให้ได้สิ
เอ้ย T-rex T-rex บอกฮู้ไม่ต้องห่วงไอ้เนี่ยมันผลักกระจอกมันก็แค่หัวหน้าสัตว์กินพืชคนใหม่ใช่ไหมชื่อแกอะไรนะแบคิโลซอรัสใช่ไหมแกโดนแน่ฮะฉันคีบขาแกได้แล้วแกโดน โอ้ยโอ้โหมันถีบแรงมาจริงๆเลยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้แรงนี่มันแรงโอ้โหมันถีบเราแรงมากแกแกนี่กัดจากที่ใบไอ้ตรงหน้าเนี่ยจะกัดให้ขาดไปเลยโอ้ยอ่ะกัดตรงนี้ก็ได้กัดตรงนี้ก็ได้กัดตรงนี้ก็ได้โอ้โหไอ้นี่มันถีบแรงจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับมาดูกันนะครับนะศึกระหว่างหัวหน้าของ T-rex เฮ้ยหัวหน้าของสัตว์กินเนื้อกับหัวหน้าสัตว์กินพืชคนใหม่นะครับดูซิว่าจะสู้ได้หรือเปล่าเอาเอาโดนถีบอีกแล้ว T-rex กูเอองับงับงับโอ้โหแกแกทำไมแกเก่งจังเลยวะอุ้ยเอาเอาเอายังไงนะครับเอาแบคิโลซอรัสตอนนี้นอนแล้วนะครับนะเอาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอาขาลอยแขนลอยเอาตายเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วเฮ้อยังไงฉันก็ยังเป็นไดโนเสาร์ที่แกร่งที่สุดแล้วนะและฉันก็ยังเป็นหัวหน้าของสัตว์กินเนื้อด้วยฮึม อย่างแกมันเด็กไหม
เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับชุดทีมอวกาศนะครับช้างอวกาศและสเลนเดอร์แมนแล้วก็หมูอัตาลิบันเอ้ากูทำอะไรมึงเนี่ยเอา โอ้โหนะครับตายฟรีนะครับไอ้ตัวนี้เอาละแต่ก็ไม่เป็นไรเออช่างมันนะตายก็ไม่ได้ช่วยทำให้มันชนะหรอกผมว่านะน่าจะแพ้อ้าวโดนยำแล้วอ้าวอ้าวไอ้นี่ก็จิ้มอ่าฉันยังจิ้มแกอยู่นะเฮ้ออย่าร้องกลฉันละกันถ้าไม่อยู่ใต้ท้องแกก็ไม่ใช่ว่าฉันจะแพ้โอ้โห ช้างโดนกระทืบทีเดียวตายเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับพี่ปลาไหลสามหัวตัวสุดท้ายของเราในคลิปนี้นะครับซึ่งก็บอกแล้วว่าเป็นตัวที่โหดที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ต้องมาเจอกับแบคิโลซอรัสตัวใหม่ดูซิอาจจะสู้ได้ก็ได้นะครับนะแต่ก็บอกเลยว่าน่าจะไม่ได้นะครับถ้า T-rex ไม่ได้ก็น่าจะไม่ได้นะครับนะนี่อ่ะอ่ะเอออ่ะแกเข้ามาโอ้โหนะครับอุ้ยหัวตกหัวตกแป๊บหนึ่งนะครับนะแบคิโลซอรัสบอก
โอ้โอ้นี่ใช่ไหมตัวที่โหดที่สุดโอ้โหฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้ว
ฮ่าฮ่าแกเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะเฮ้อกัดมันลูกพ่อทั้งสองหัวกัดมันเลยนะครับนายข้างหนึ่งกัดขวาขาอีกข้างหนึ่งกัดซ้ายซ้ายซ้ายนะครับนะผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรผมพูดเร็วมากนะครับท่านผู้ชมนี่คือการพากย์สดโอ้โหหัวตกอีกรอบโอ้โห ตายนะครับโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละในการเล่นพี่แบคิโรซอรัสนะครับซึ่งก็บอกเลยว่ามันเป็นหัวหน้าสัตว์กินพืชตัวใหม่ในเกม ARBS ของเรานะครับนะโอเคมาเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวอะไรล่ะโอเคไปเลยไปเลยดีกว่า
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ